สวัสดีค่ะ สุดารัตน์เจ้าพรหมานะคะ โอท็อปนายอามค่ะ มาแล้วมาแล้วได้ยินจะแจ้วมาแล้วไงพี่ โปรดฟังให้ดีโปรดฟังให้ดีว่าจะมีอะไร แม่บ้านสนามชัยแม่บ้านสนามชัยขายแต่ของมันมัน กลุ่มนะของเรานี่เนาะ28 พ.ศ.นี้เพิ่งย่างเข้า กลุ่มนะของเรานี่เนาะ28 พ.ศ.นี้เพิ่งย่างเข้า กิจกรรมของเรากิจกรรมของเราเขาก็รู้ทั่วไป ว่าแม่บ้านสนามชัยแม่บ้านสนามชัยขายแต่ของมันมัน ค่ะนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของโอท็อปตำบลสนามชัยอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานี่จะมีหลายอย่างนะคะ มีแปรรูปสินค้าทางเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผือกเป็นมันเป็นกล้วย เป็นอะไรที่เป็นสินค้าทางเกษตรนะคะ ทางกลุ่มจะเอามาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเรานี่จะทำใหม่ๆ แล้วก็ขายไม่แพงนะคะ ถุงละ 35 3ถุง100นะคะ เรามีข้าวเกรียบนะคะ มีข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบผักผลไม้รวมหลายๆอย่างนะคะ ก็มีข้าวหมากแบบห่อใบตองนะคะ จะหวานหอมนุ่มนะคะ เป็นข้าวหมากโอท็อปแล้วก็คัดสรรได้ดาวด้วยนะคะค่ะ ลองมาชิมกันก่อนได้นะคะ ก่อนซื้อนะคะ ช่องทางสั่งซื้อหรือว่าจำหน่ายนะคะ ก็ออกบูธทั่วไปนะคะ ตามหน่วยราชการ แล้วก็เบอร์โทรนะ 081 864 8128 ค่ะ หรือติดต่อผ่านกศน.สนามชัยก็ได้นะคะ สุดารัตน์เจาะพรมมานะคะ ยินดีให้บริการนะคะ บริการพร้อมคุณธรรมเป็นกิจกรรมของโอท็อปนะคะ โครงการพัฒนานี่นะท่านจัดนาของดีมา ให้พี่น้องแม่บ้านและทั่วไทย ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปช้าๆทำไมรีบสามัคคี สร้างสิ่งดีๆสร้างสิ่งดีๆและเพื่อพัฒนา